ครับก็มา วิจารณ์ผลการแข่งขันคู่ระหว่าง PSG ปารีส เซนต์แชร์แมงนะครับเจอกับราชันชุดขาว เรอัลมาดริดนะครับคู่นี้สกอร์ขาดถึง 4-0 โดยเป็นฝ่าย ของปารีสที่ยำอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ไฮไลท์ผมดูมานิดหน่อยนะครับเห็นการทำประตู บ้างนะครับแต่ด้วย
นี่ มันนี้เลย
ฟอร์มการเล่นของปารีสแล้วก็
อันนี้ฮักของผมไป100
ไอสภาพความพร้อมของทีมนะครับ
เพราะว่าผมไปใจกาบุรี
ดี กว่า เรอัลมาดริดมากครับเรอัลมาดริดคือผู้จัดการทีมเข้ามาใหม่ยังไม่พร้อมบริหารจัดการทีมได้เต็มที่นักเตะยังต้องซ้อมยังต้องรับการ training ต้อง ปรับทัศนคติเพื่อให้ เล่นให้เข้าระบบของโค้ชคนใหม่ให้ได้คือมันเป็นเรื่องยากแล้วที่โอ้โหคุณย้ายเข้ามาแล้วแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบอลซ้อมกันกี่นัดไม่รู้แล้วต้อง
ใครไม่
ยกทีมมา
ฮะ
แข่งแล้วคงไป
โทรศัพท์ใครเนี่ย
ด้วยประสบการณ์เดิมๆนะครับ
บอกมา
ไปเพิ่มเติมประสบการณ์เพิ่มแต่ว่าด้วยผลที่ออกมาเนี่ยทุกทีมที่เข้าแข่ง ในถ้วยนี้นะครับต่างก็มีเป้าหมายพอสมควรแล้วก็ปารีสผมบอกแล้วนะครับว่า ชุดนี้ไม่ได้กระจอกครับ กระแทกทีมใหญ่ๆเนี่ยออกจากเส้นทางการแข่งขันไปหลายทีมแล้วนะครับเพราะว่า เป็นทีมเด็กที่อยู่ในสเปคบอลรุ่นใหม่นะวิ่ง เช็ค สถิติกันเนี่ยวิ่ง เช็คกันเลยนะครับวิ่งบีบตั้งแต่แดนหน้าตัวเองนะครับก็คือแดนรับของคู่ต่อสู้กลางก็ไล่นะครับแดนตัวเองก็ไล่นะครับแล้วเวลาทำบอลเนี่ยทำเป็นจังหวะนะครับเลี้ยง เนี่ยสังเกตเลยจะมีตัวเลี้ยงนะครับตึ๊ดๆแต่จะ
ทะเลาะกันอ่ะ
ไม่เลี้ยงไปล้มเข้าใจไหมครับแต่จะไม่เลี้ยงไปล้มเลี้ยงไปแล้วพยายาม จ่ายให้แม่นเลี้ยงเลี้ยงจ่ายเลี้ยงเลี้ยงจ่ายแล้วมีตัวเติมเข้าทำคือบอลขยับตลอดครับเวลาเกมรุกนะครับบอลขยับตลอดเสียบอลโดนตัดเป็นเรื่องธรรมดาวิ่งกลับมาไล่
ยุงกัดเลย ยุงกัดไหม
ตั้งแต่แดนหน้าลงมากลางลงมาหลังครับ
ไม่ได้รถล็อก
ซึ่งเรอัลมาดริ
นั่งก็ไม่มีประโยชน์อยู่ตรงนั้นก็ไม่มีประโยชน์นั่งตรงนี้แหละมันสกปรก
ดไม่มีนักเตะที่จะมาตอบโจทย์เกมของปารีสได้ในตอนนี้เพราะหนึ่งอะไรรู้ไหมครับ เรอัลมาดริดตอนนี้นะครับ นักเตะก็เป็นทีมผสมนะครับมีอายุมากอายุน้อยประสบการณ์
ไม่
นะครับแล้วก็โค้ชเข้ามาใหม่ยังไม่มีแผนการที่จะจัดการกับระบบของปารีสได้ดีแต่ผมเชื่อว่านะครับ อีกหน่อยนะครับจะมีทีมที่สามารถจัดการกับปารีสได้แน่นอนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
นั่นก็คือสเปอร์
ไอ สไตล์การเล่นของปารีสชุดนี้ที่หลุยส์เอนริเก้เป็นคนคิดค้นเนี่ยนะครับ ลิเวอร์พูลก็บุกไปอัดถึงบ้านมาแล้วแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าฟอร์มในแต่ละนัดแล้วก็รูปแบบในแต่ละเกมอย่างเงี้ยนะครับ ว่ามันเกิดผลอะไรกันขึ้นบ้างเพราะว่าจริงๆก่อนหน้าเนี่ย ปารีสก็ยิงใครไม่ค่อยขาดกระจายหรอกครับถ้าเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วเป็น 2-1 3-2 อะไรเงี้ย 1-0 อย่างเงี้ยแต่ พอตอนหลังนี่ไปเจอทีมที่มันถูกโฉลกกับฟอร์มตัวเองครับพอผ่านเข้าไปในรอบลึกๆได้เข้าใจไหมครับ
สิบเอ็ดวะ 11วะ
ผ่านเข้าไปในรอบลึกๆได้เจอทีมที่ถูกโฉลก
บอ มันใจกับลี70 เนาะ 72
กับฟอร์มทีมตัวเองก็ สามารถประสบความสำเร็จได้ยิงสกอร์เบิกบานเลยครับ
แล้วก็ ที่เหลือก็นั่นไง มัน ครบร้อย
ก็ที่บอกว่ารีมาดริด มันก็ไม่ได้ผิดหรอกว่าที่มันต้องไปแพ้ 4-0 นะครับเพราะว่าขนาดอินเตอร์คู่จริงยังโดน 5-0 นะครับแล้วก็ด้วย ความมั่นใจของนักเตะครับด้วยการเข้าทำที่มันกล้าเล่นกล้าทำแล้วก็ ความแม่นยำในการจบนะครับมันมีนะครับ มันมีก็คือยิงตรงก่อนเป็นเข้าครับ <laughs> เหมือนโกจะเศร้าเรื่องอะไรอยู่ไม่รู้พูดตรง นะแต่ว่าอีกหน่อยผมเชื่อว่าจะต้อง มีคนคิดแผนขึ้นมาจัดการทีเด็ดที่ขาดของปารีส ชุดนี้แผนนี้ได้แน่
ฝากถึงเชลซีฝากถึงเชลซี
ส่วนเชลซีนะครับ เชลซีก็เป็นเด็กพลังหนุ่มนะครับแต่ว่าเรื่องระบบทีมเวิร์กการมีสมาธิกับเกมนะครับการรักษาตำแหน่ง นะครับ จะมีความมั่นคงตรงนี้หรือเปล่าที่จะไม่ใช่ว่าเด็กเหมือนกันแล้วจะบี้กันได้ตลอดนะครับ มันเป็นเรื่องของทีมเวิร์กเรื่องการจัดการเรื่องการแก้เกมด้วยครับว่าขึ้นเกมแบบนี้รับแบบไหนสวนยังไงได้เปรียบเงี้ยครับเปลี่ยนบอลไปฟากไหนนะครับฝากบอลที่ใครเป็นคน open play ให้สวยอย่างเงี้ย เข้าใจว่า open play ไหมครับ ฝากบอลให้ใคร open play สวยคือเปิดไปแล้วเนี่ยโอกาสมีเลยอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปทำเข้าไปจ่ายอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ที่แบบนู้นแบบนี้ด้วยแต่เชลซีอ่ะ ดูหลายทีแล้วครับไอ้ที่เรื่องทีมเวิร์คความสามัคคียังสู้ปารีสไม่ได้ นะครับที่เด็ดที่ขาดบางครั้ง แย่งกันยิงก็มีครับ แย่งกันยิงก็มีซึ่งในระดับทีม ใหญ่ๆครับพูดถึงมันไม่รู้จะเข้าใครบ้างเปล่าที่ชอบยิงนะครับนั่งใกล้ๆกันเนี่ยก็อย่ามาโกรธมาเคืองเนี่ยผมพูดแบบเรื่องจริงนะคือระดับมาตรฐานเขาไม่แย่งกันยิงแล้วบางลูกครับรู้เลยว่าใครยิงจะเข้าครับ จะไม่ฝืนยิงจะจ่ายเพื่อนนะครับ แต่ไม่เราไม่ผมดูมาเยอะบอลนะครับโอ้ยระดับคลาสถึงแบบบางคนนะครับมันยิงเองก็ได้อะอย่างพวกโรนัลดินโญ่พวกเมื่อก่อนผมดูสมัยวัยรุ่นนะ โรนัลดินโญ่หรือใครหลายคนนะที่ผมรู้จักนะครับมันยิงเองก็ได้
ดอกเบ็ดที่บ้าน อะไรเนี่ย
แต่ว่ามันเห็นโอกาสเพื่อนมัน สมมติมันมีโอกาส 70% เนี่ย 80% แต่เพื่อนมัน 99 100มันไหลนะครับ ไหลยิงนะครับเรื่องธรรมดา
หอยแห้ง
ตัวนี้ เป็นช่วงขาลงของแมดริดครับเชื่อผม เปิดมาฤดูกาลหน้า ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับแมดริดกับบาร์ซ่าน่าจะสู้ซ่าอยู่ครับแล้วก็ไล่ๆกันมาก็แอตเลติโก้ครับ บอลสเปนนะครับแอตเลติโก้ ไอ้พวก ไล่ๆกลางตารางหน่อยแล้วหนีไม่พ้นพวกเบตงเบติสบินเบานะครับ บินเบาเอาอยู่นะครับ
บินเบาแต่บินนะ
สังเกตดีๆมันก็จะมีบอลที่แบบพากินตังบ่อยๆนะ <laughs> ดูไปเรื่อยๆแล้วดูนี่ นะครับ
บินบงบินเบา
ไงกินไปถามว่าเคยแบบ
โอเคปิดคลิป
ฮะ
เอาก็หรอ
ฮะ
เอาอ่ะ
ปะนะ
สำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปแค่นี้ครับ ปารีสชุดนี้ มันปิดครับแล้วก็ ระบบของมัน work ครับแล้วเล่นกันเป็นทีม
หาย
ถ้าแตงเนี่ยแตงมาเข้าเนี่ยมันฟิตนี่มันแตงมาเข้าเลยมึงอะ
นะ ไหนต้องแทงเน้นๆครับเน้นๆ
ต้องน้ำลายหรือต้องใช้เจล KY หล่อลื่น
ก็จริงๆครับ พูดถึง ถ้าเป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลนะครับ
<laughs> อาร์เซนอลได้ไง
อันนี้พูดตรงๆนะครับถ้าเป็นเกมระหว่างปารีสอาร์เซนอลถ้าอาร์เซนอล เฉียบคมในจังหวะจบนะครับ แม่งตบปารีสร่วงไปแล้วแล้วไปคว้าแชมป์มันชนะอินเตอร์แล้วมันไม่เฉียบคมทุกท่านก็เห็นนะจากไฮไลท์ที่ดูมันมีโอกาสจบตั้งหลายทีมัน ทำเสียของครับง่ายๆเหมือนพวกผมเนี่ยนะครับทองกองอยู่ข้างหน้าเนี่ย <laughs> บัตรทอง กำขี้เอาไว้นะ นะครับเราปิดคลิปมันแค่นี้ก่อนนะครับเรื่องบางเรื่องก็ คุยกันสนุกสนุกครับไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกครับ บอลเราก็รู้อยู่ ลีมาดริดนะมีนักเตะดีๆจริงแต่มันหมดยุคกาลาติกอสไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ดูอย่างแมนยูเมื่อก่อนท่านเซอร์เงี้ยตอนนี้โอ้ เซอร์ซ่าไปแล้วนะครับ ซิตี้ก็กำลังจะไปเหมือนกันนะครับจากเริ่มเทิมในเริ่มเฉิมเบอร์แล้วเหมือนกันนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยที่บูไปหลายๆฤดูกาลช่วงก่อนเนี่ยก็กลับมาแบบอู้ฟู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหวนกลับมา ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับส่วนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ไปประจำอยู่แล้วก็แชมป์มาทุกทีมีปีนึงชิงกับบาร์เซโลนา แม่งก็จะได้แชมป์อยู่แล้วอีกไม่กี่นาทีไม่ถึง10 นาที15 นาที เปลี่ยนตัวแป๊บเดียวไปเลย2 เม็ด ไอ้มือเนียนี่เก้งก้างนะครับโดนยิงเนี่ยเฉียดแข้งเฉียดขาลอดดากเฉียดฉิวกันไปนะเข้า ลูกเลียดเลียดกดที่เสาแรกเลยครับ แหวกเข้าไปทั้งนั้น
เอาหน่ะปิดคลิปหน่อย